สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้าวันนี้พาเพื่อนๆเข้ามา ที่วัดอาฮงนะคะ สะดือแม่น้ำโขงที่เรียกกันนะคะ มาชมบรรยากาศวันนี้ฝนกำลังตกค่ะ วัดแก่งอาฮงหรือสะดือแม่น้ำโขงนะคะ ตั้งอยู่บริเวณ หน้าวัดอาฮงศิลาวาส ตำบลหอคำ อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ ห่างจากจังหวัดประมาณ 21 กิโลเมตรนะคะ ว่ากันว่าจุดนี้นะคะที่แม่น้ำโขงมีความลึกที่สุดเลยนะคะ ซึ่งไม่สามารถวัดระดับความลึกได้ ทั้งยัง เป็นบริเวณที่น้ำไหลเชี่ยวมากๆเลย โดยเฉพาะช่วงฤดูน้ำหลาก สวยงามมากๆจ้านี่คือ ฝั่งลาวนะคะที่เราเห็น ตรงข้ามกับวัดอาฮงนะคะ ก็จะมีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยทีเดียว นะคะตอนนี้เราก็อยู่ใน วัดอาฮงนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้ามากราบไหว้ แต่ตอนนี้เราขอไป เก็บภาพบรรยากาศก่อนนะคะ ชื่อวัดอาฮงศิลาวาสนะคะ เป็นชื่อวัดเต็มๆนะคะของวัดนี้นะคะ บ้ามบ้าม เบิ่งตรงนี้มันมาบรรจบมันเข้ามาตรงนี้เนาะนี่ร้านนี้ สวยดีอะ
ถ้ามาจนหน้าแรงมันจะเป็นก้อนหินเราลงไปถ่ายรูปได้ข้างล่าง
อ่าฮะ
อืม
อ๋อ
ที่มันวนกันคือมันมีก้อนหิน ปลาเยอะอยู่นะเขตอภัยทาน เมืองขอนไม้
พูนามันบ่วนหน่อยแล้วพูนามันเป็น
เออ มันเป็นก้อนหินว่ะหินใต้น้
แถบนี้วนหมดเลย
ำ
ว่าแม่น้ำโขงมันจะมีกี่จังหวัดนะที่ติดกับแม่น้ำโขงอ่ะ
แล้วดูสิทะเลหมอก หลายจังหวัดเชียงราย น่านบอกนะ
อุบลด้วยนะ
อุบลก็อยู่ริมโขงใช่ นครพนม อุบล
มุกดาหารใช่
มุกดาหารแม่นบ่
หนองคาย
ศาลาตรงใดที่เขาต้องเข้าไป มีตรงนี้กับที่ไหนอีก ตรงนี้ฟังพุ่นอีกวะ
ตอนเนี้ยเดินใจกันไปเพราะว่าฝนเริ่มลงแล้ว
ทางนี้ก็ได้ใกล้กว่า
เอาเลย
บ้าม
นี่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 มาเบิ่งหินใหญ่นี่เห็นบ่
ไม้กลายเป็นหิน
วัดอาฮงศิลาวาส ถือเป็นวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดบึงกาฬมากเลยทีเดียว เพราะว่ามีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ติดกับแม่น้ำโขงเป็นแนวโค้งยาว นอกจากนั้นยังมีเรื่องราวตามความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคอีกด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องตามรอยตำนานเมืองหลวงพญานาคนะคะ วัดอาฮงศิลาวาสเป็นวัดที่มี ความเชื่อแล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องพญานาคอีกวัดหนึ่งนะคะ ตามตำนานโบราณเชื่อว่าการบูชาบ่วงนาคบาทจะช่วยดลบันดาลให้ผู้บูชาได้พบกับโชคลาภแล้วก็ทรัพย์สินเงินทองนะคะ ทั้งนี้ยังเชื่อว่าบ่วงนาคบาทจะคุ้มครองปกปักรักษาคุ้มภัยแคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆได้นะคะ ก็ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ขอให้พิจารณาด้วยนะคะ สะดือแม่น้ำโขงคือวัดอะไร วัดอาฮง ขอพรเรื่องอะไรนะคะ เสริมโชคลาภ เสริมเงินทอง กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ภายในวัดอาฮงศิลาวาส จังหวัดบึงกาฬเป็นที่ประดิษฐานของแม่ทองอู่ องค์เทพีแห่งลุ่มแม่น้ำโขง ที่ลอยอยู่ในแม่น้ำโขงถึง 5 วันจนชาวบ้านแล้วก็ พระต้องอัญเชิญขึ้นมาไว้ที่แห่งนี้นะคะ ตามความเชื่อที่ ได้มานะคะ
แล้วก็ขอพรนี่ด้วย
หากได้มาขอพรเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเรื่องความรักก็จะสมหวังดังปรารถนานะคะ ที่วัดแห่งนี้นะคะ แต่ดั้งเดิมนะคะ วัดอหงศิลาเป็นเพียงสำนักสงฆ์ส่วนสถานที่ก่อตั้งนั้นยังเป็นลักษณะเต็มไปด้วยต้นไม้หนาทึบ เป็นสำนักสงฆ์ในป่าก่อนปีพ.ศ. 2506 ได้รับการบูรณะซ่อมแซมโดยหลวงพ่อลุน แต่หลังจากท่านมรณภาพไปในปี 2506 แล้วก็ไม่มีพระภิกษุสงฆ์มาอยู่ประจำ ได้แต่เป็นที่พำนักเพียงชั่วคราวของพระธุดงค์ที่บังเอิญผ่านมาเท่านั้นเอง จนกระทั่งในปีพ.ศ.
2517 เมื่อหลวงพ่อสมาน สิริปโย พระนิเทศศาสนคุณ เจ้าอาวาสวัดบุญเรือง สุวรรณาราม อำเภอเมือง จังหวัดหนองคายนะคะ ก่อนที่จะแยกเป็นจังหวัดบึงกาฬนะคะ ที่นี่ อยู่ในจังหวัดหนองคายเช่นกันนะคะ คือ ได้แบ่งแยกออกเป็นจังหวัดบึงกาฬแล้วนะคะ หลวงพ่อสมานนะคะก็ได้มาเห็นสภาพที่ค่อนข้างรกร้าง มีเพียงแม่ชีที่อยู่ดูแล จึงได้พาคณะสงฆ์คณะสาธุชน ผู้ศรัทธาเข้าร่วมบูรณะวัดนี้นะคะ ให้ดูดีขึ้นมานะคะ เหมาะสมกับสถานที่อันร่มรื่นแล้วก็ใช้ประโยชน์ต่อ ในพระพุทธศาสนาได้นะคะ
ใครมาแล้วก็ต้องขอ
และก็ตั้งชื่อใหม่ว่าวัดอาฮงศิลาวาสนั่นเองนะคะ
เพราะว่า องค์ศิวลีนี่คือ โชคลาภเหมือนกัน
ในฤดูน้ำลด มีความกว้างราว 400 เมตร สามารถมองเห็นแก่งได้ในช่วงเดือนมีนาคม ถึงเดือนพฤษภาคมของทุกปี ซึ่งจะมีกลุ่มหินที่ปรากฏบริเวณแก่งอาฮง
หลวงปู่ทวดใช่
จะมีชื่อเรียกตามลักษณะของหินเช่น
หลวงปู่ทวด
สวยเนาะหินอ่ะ
ใช่ มาได้ยังไงเอา เนาะ
หินลิ้นนาค หินปลาเข้ ถ้ำปลาสวาย นอกจากจะเป็นแหล่งพักผ่อนแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยว ชมหินสวยของบึงกาฬแล้ว ยังเป็นจุดชมปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ คือบั้งไฟพญานาค ในช่วงออกพรรษา วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ซึ่งจะมีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวชมปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ แบบนี้เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ ก็คือที่เราได้ยินกันนะคะ ก็คือ บั้งไฟพญานาคนะคะ เป็น ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ ทุกคนนะคะรู้จักนะคะ ก็ วัดอาฮงศิลาวาสแห่งนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่บั้งไฟพญานาคขึ้นเยอะนะคะ มีความเชื่อกันว่า
มักตูม
บริเวณหน้าวัดคือ จุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขง
ไม่รู้ ต้นหมากยังค่ะ
ซึ่งมีความลึก
ยังไงค่ะ
ถึง 200 เมตร บริเวณนี้จะมีน้ำไหลเชี่ยวมาก
โอ้ สวยงาม พระธาตุที่เราเห็นอยู่ข้างนอกนั่นล่ะตรงนั้นล่ะที่เราควร
วนเป็นหลุมรูปกรวย หากมีพวกเศษไม้ใบไม้
ไปอีกทีหนึ่ง
หรือวัตถุเล็กๆติดอยู่จะถูกกระแสน้ำวนไปเป็นรูปกรวย
อุ้ยหินอยู่นี่หลาย คือกันกับวัดที่เราลงมาเลย
ประมาณ 20-30 นาทีเลยนะคะ ภายในวัดเราก็จะเห็นสวนหินธรรมชาติในบริเวณวัดอย่างที่เราได้เห็นกันนี่เลยนะคะ แล้วก็
เพิ่งเสร็จใช้เงินหลายบ่หน่อยเด้
วิหารหลวงพ่อสุโขทัยที่เราได้ชมกันไปแล้วนะคะ
เอามาแม่ปู 30 ล้าน
ข้างในวิหารของหลวงพ่อสุโขทัยก็จะมีพระพุทธชินราชในวิหารด้วยนะคะ
แน่นอน
สวยงามมากๆ สำหรับใครที่ต้องการจะเดินทางไปจังหวัดบึงกาฬนะคะ
สะอ่อน
ก็จากบึงกาฬขับรถไปตามถนนหมายเลข
โอ้ย
212 ไปทางจังหวัดหนองคาย ประมาณ 21 กิโลเมตร จะมีป้ายบอกชื่อ ว่าวัดอาฮง เลี้ยวขวา เข้าไปทางฝั่งแม่น้ำโขง จะมีลานจอดรถอยู่ในวัดนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้นะคะ ถ้าเดินทางจากอุดรมา เราก็ตรงไปยังบึงกาฬได้เลยนะคะ ขับรถประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ถึง 3 ชั่วโมงก็ประมาณนี้ แล้วแต่ว่า รถติดนะคะ ขนาดไหนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมา ไหว้พระธาตุเจดีย์ศรีอาฮงนะคะ ซึ่งอยู่ในบริเวณ ของวัดอาฮงนั่นเองนะคะ แต่ว่าอยู่ด้านหน้านะคะ แถบ ประตูเข้านะคะ ถ้าจะพูดถึง นะคะ อยู่ติดถนนนะคะ ถนนใหญ่ที่เราจะเข้าประตูนี่นะคะ เห็นประตูทางเข้าวัดอาฮงอยู่นะคะ ก็ขึ้นมาตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นพระธาตุแล้วก็สามารถ มองเห็นทิวทัศน์นะคะ รอบๆแถวๆของวัดอาฮงนั่นเองนะคะ ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามค่ะ
ต้นสาระ
มัน
มีหมากนำ
ฉันจะพามีสาระจ้ะ
หมากนำหมากหลายหลายหมากใหญ่ ใหญ่ ต้นสาระวสัน บ่รู้ว่ากินได้หรือบ่ได้ มีสาระสองต้นจ้า นอกนั้นไม่มีสาระสักอย่างค่ะ ฮะ
จันผาที่บอกแพง
ไหน
ต้นนี้แหละ
ป๊อดโหล
นี่คือต้นจันผานะคะหญิงเขาเรียกว่าจันผา
ไม่รู้จักว่าคืออะไรคือต้นจันผา อุ้ยมะม่วง บ้าม เต็มต้นเลย ป้าคือดกแค่มะม่วงสามฤดูป่ะนี่
โชคอนันต์บ่อันนี้จ้ะ
อุ้ย เต็มต้นเลย หลวงปู่ทวด สาธุสาธุจงปู่ทวดฮะ
สั่งบ้านเป็นปุ่นแล้วเอาต้นนี้ไปแปะเนาะ อันนี้เป็นเรื่องนะมึง
เฟิร์นอะ แบบบ่นา ขึ้นแบบนี้นะขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย
อันนี้เอาไปแปะจะ3-4ต้นแล้วปล่อยมันไหล
โอ้โห ต้นเฟิร์นอยู่บ่นาขึ้นแบบนี้ไหม
แล้วก็ไม้มากั้น
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าดอกอะไรแต่ว่า
เห็นว่าต้นไหนนั้นยังว่า จันผา
จันผาเหรอจนปั่นจันผามีหมาก มีอันนี้น้ำเลยเหรอ มันเท่าแล้ว เป็นวัดอีกแล้วฮะนะ
ต้องอาทิชู
อุปคุต ทะเลหมอกดีๆนี่เอง
จุดนี้เองนะคะคือจุดสะดือแม่น้ำโขงค่ะมีป้ายใหญ่บอกไว้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ฝากกันไว้ที่สะดือแม่น้ำโขงวัดอาฮงนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ